ไม่น่าจะมีคนมา เช็คก่อน เย้นักศึกษาเข้ามาแล้ว ส้ม บาลาบอม เยี่ยม 2 คน 3 คน ตามสัญญานะครับ ว่าจะมา Live ให้ทุกคนฟัง เว็บทักทาย เว็บทักทาย อ่ะ 3 คน นี่คือคนที่ตื่นมาเรียนแลบ คอมพิวเตอร์ for IT for Fishery เหรอเนี่ย 3 คนเองเหรอ น้อยจัง ฮัลโหล นี่ถ้าเกิดเป็นเวลาปกติเป็นไงเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอโทษที่มือสั่นๆนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ 9 โมง มันก็ได้เวลาเรียนแล้วนะ แต่มีคนมาเข้าอันนี้เองเหรอ อ่ะ คือไม่อยากให้เห็นสภาพหน้าตัวเองเพราะว่า หัวยุ่งมาก 4 คนแล้ว ให้เข้าสัก10 คนก่อนแล้วเดี๋ยว เข้าสัก10 คนก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูหน้าสภาพหน้าของผมตอนนี้นะ โคตรโทรม โดนแดดทั้งวันทั้งคืน นี่คือสภาพที่ คุณเห็นนะครับ ขยะบริเวณชายฝั่ง ท่าเรือแหลมทวด ท่าเรือแหลมทวด หรือท่าเรือเอกประสงค์ดอนสักซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่สำคัญของโลมานะครับ คุณคิดว่าจะทำยังไงกับมันดี ขยะ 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 แต่ไม่ได้จำเป็น ผมไม่ได้บอกให้คุณต้องมานั่งเก็บขยะที่นี่นะ อันนี้คือปากแม่น้ำดอนสัก นะครับ ช่วยได้เหรอ บอลไปช่วยได้ ใจเย็น ช่วงนี้ไม่ได้ขายของเลย <laughs> ทำงานอยู่ ด้านหลังคือวัดเขาสวนประดิษฐ์นี่ ถ้า มองไปดีๆ จะให้ดูโลมานะครับ เห็นโลมาไหมเนี่ย ไม่เห็นเลยวะไปไหนมาแล้วนั่นไง เห็นโลมายัง เห็นโลมายัง นี่นี่นี่ นี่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  มือสั่นเพราะว่า ซูมเข้าไปให้ดู เห็นไหม เห็นโลมายัง นี่นี่ เห็นโลมายัง มีคนเล่นดนตรีฟังด้วย ข้างหลังคือวัดเขาสวนประดิษฐ์นะครับ กรี๊ดกรี๊ด <laughs> เห็นไหม เป็นการสอนแนวใหม่ที่ดีมาก จากสถานีที่จริงนะครับ ผมก็รอวันนี้แหละที่จะมาไลฟ์ให้คุณดูนะครับ เห็นค่ะเห็นเดี๋ยว ถ้าจังหวะดีๆจะเห็นตัวโตกว่านี้นะจะเห็นเต็มกว่านี้ เดี๋ยวผมใส่หมวกแป๊บหนึ่ง พี่ก็ทอดแหด้วย นี่ ทอดแหบริเวณนี้ก็จะเป็นท่าเรือ สำหรับ ลงเรือที่ ของส่วนตัวนะเรือของเอกชนบ้างเรือส่วนตัวบ้างซึ่งจะมีแรมสิ่งนี้เขาเรียกว่าแรมนะครับ ตัวแรมที่ลากไว้กับรถยนต์หรือรถเป็นตัวพ่วงสำหรับ รถกระบะแล้วก็เอาเรือลงนะครับ อย่างเดี๋ยวถ้าเกิดผมเดินไปดูสักหน่อย สวยครับสวยวัดเขา น้องน่ารักจังเลยครับจาน ตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านใช่ไหม ตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านใช่ไหมครับ อันนี้ก็รถผมเมื่อเห็นสีเขียวๆบนหลังคาใช่ไหมครับนั่นคือสีเขียวที่ผมพาย ภาษาอังกฤษเขาเรียก paddle board นะครับแต่ว่าผมยังมีนี่พี่นิวนะครับ นักศึกษาปริญญาเอกจากอังกฤษเป็นคนไทยนะครับ ก็ paddle board นี้ได้จากอาจารย์แอมมี่นะครับยืมมา งานวิจัยจาก Newcastle นะครับ University Marine Microfauna Laboratory ทำแลบอยู่กับผมนะตอนนี้ paddle boarding ไว้ ที่ผมเอาไปใช้พายเรือดูโลมาให้นะครับ มีคนแค่7คนเอง ยังไม่ถึง10คนผมไม่ให้ดูหนังหน้าตัวเองตอนนี้เพราะว่า หัวฟูมาก แล้วที่ถัดมานิดนึงก็จะเห็นอะไรเอ่ย นี่อะไรเอ่ยโลโก้ ของใครครับนักศึกษา โลโก้ของอะไรครับ ของหน่วยงานไหนเอ่ย ไม่มีใครตอบ หน่วยงานไหนเอ่ย หน่วยงานไหนเอ่ยไม่มีใครตอบไม่มีใครตอบไม่มีใครรู้เลยเหรอตลกและ ไม่มีใครตอบเลยเหรอ เฉลย กรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งนะครับหรือทช.ที่เราเรียกโลโก้เห็นไหม มีโลมา แล้วก็มีแมนโกรฟมีป่าชายเลนมีต้นโกงกางแล้วก็มีทะเลเห็นไหมครับ เห็นไหมว่าโลมาของผมเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญแล้วก็นี่เป็นเรือสำรวจของเขานะครับ เรือลักษณะนี้คล้ายๆเป็นเรือยางนะครับเป็น dinghy นะครับ แล้วผมทำอะไรทำไมผมมาอยู่นี่ทุกวันเลยมาไลฟ์ให้ดูอะไรนะครับ ก็ งานของผมตอนนี้ก็คือ ทชมีคนตอบได้เก่งมาก มันดีเลยเนาะ อุ้ยมีคนเข้า10คนแล้วเดี๋ยว คนเข้า10คนหมายความว่าอะไรผมต้องเห็นดูหน้าตัวเองก่อนไม่ให้ดูหน้าตัวเองก่อนให้ดูบรรยากาศดีกว่าเนาะอย่าดูผมเลยผมเพราะไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะให้ดูหน้าผมยกเว้นว่าผมจะดึงหน้าจอของใครขึ้นมาดึงหน้าจอพี่บอมดีกว่า ดึงได้ไหมวะ มันดึงหน้าจอได้นะเว้ยแต่ผม ทำไม่เป็นซะแล้ว ทำไม่เป็นซะแล้วทำไงวะ ช่างมันอ่ะ ผมจะให้ไปดูโลมานะครับ โลมานะครับ ทำไมผมถึงมาตรงนี้ เอ๊ะโลมาไปไหนหมดแล้วอ่ะ ทำไมถึงมาตรงนี้เดี๋ยวนะผมพยายามหาโลมาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบาย วัดเขาสวนประดิษฐ์ แล้วก็เรือ เห็นโลมาหรือยัง น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวผมถอดแว่นแป๊บ เก่งมากครับธนรินทร์ ตอบถูกต้องนะครับว่าเป็นเรือของทช ผมจะซูมยังไงมือสั่นดิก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 เลยไม่เอา ถ้าผมทำเป็นแนวนอนมันจะได้ไหมRotate your phone you cannot turn your phone while recording โอเคไม่ได้ ไม่ได้อีกก็ช่างมัน ผมจำเป็นต้องพูดแบบ แม่ค้าขายของออนไลน์ไหมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ ไม่จำเป็นเนาะ <laughs> เพราะเดี๋ยวยังไงผมจะ record ทิ้งวิดีโอนี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ ให้ทุกคนวิเคราะห์ว่าสิ่งที่จะ เอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้กับการทำวิจัยทางด้านการสำรวจสัตว์ทะเลหายาก แล้วก็ ที่อยู่ในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างกับมันโดยการใช้ IT นะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คืออย่างเอายกตัวอย่างใกล้ตัวตอนนี้เลยก็คือผมไลฟ์สด บ่อยมากถ้าผมมาอยู่ที่นี่เมื่อไหร่ผมจะไลฟ์สดบ่อยมากเพื่อเป็นการโปรโมทว่าจริงๆแล้วการท่องเที่ยวดูโลมา สามารถทำได้ โดยการดูจากชายฝั่งไม่จำเป็นต้องนั่งเรือเสียค่าเช่า นะครับประหยัดเงินไปได้เยอะแล้วก็เป็นการไม่รบกวนแหล่งที่อยู่อาศัยของโลมาด้วยอีกทั้งเรายังได้เห็นวิถีชีวิตของชาวประมงบริเวณนี้นะครับที่เขาทำมาหากินร่วมกับโลเหมือนว่าเขาทำมาหากินในขณะที่ก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่สำคัญของโลมาด้วย นะครับ ไลฟ์สดเพื่ออะไรเพื่อประชาสัมพันธ์ว่าจริงๆแล้ว เราทำได้แต่นี่ผมไม่ได้ไลฟ์สดแบบ public เนาะอุ้ยโลมาอยู่ตรงนั้นโลมาอยู่นั่นโลมาอยู่นั่น เห็นไหมเห็นไหม นั่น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  นั่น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  โลมาอยู่นั่นโลมาอยู่นั่น มือสั่นดิกๆเลย นะครับ แล้วก็เนี่ยก็เหมือนกับว่าการไลฟ์สดเนี่ยเป็นการเผยแพร่ ศักยภาพของพื้นที่นะครับเพราะตรงนี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่สำคัญของโลมาโลมาที่นี่จะมาช่วงประมาณ8 โมงหรือบางทีมันก็มาเช้ากว่านั้นตั้งแต่6 โมงจนถึงเที่ยงเลยนะครับหรือบางทีอยู่ทั้งวัน แล้วช่วงนี้อากาศดีมาก แต่ในสถานการณ์โควิด -19 ที่ ระบาดอยู่ตอนนี้เราก็ไม่สามารถทำอะไรมากกว่า ให้ดูผ่านไลฟ์สดเนาะ ก็เหมือนกับผมประยุกต์เอาเทคโนโลยีสารสนเทศเหมือนกันนะมันเป็นไหมเป็นการประยุกต์เลยเนาะว่า ไอที ทางด้านเทคโนโลยีของการไลฟ์สด ผ่าน Facebook เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนกับไม่มีอะไรนะครับแต่กว่าจะมีเทคโนโลยีไลฟ์สดได้มันก็เพิ่งมีมาได้ 2-3 ปีเท่านั้นเองทำให้ ก็เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมการลดผลกระทบ การท่องเที่ยวเดือนดูโลมาจากทางเรือได้ด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญที่อยากจะให้ดูก็คือ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้คืออะไรครับ ทำยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ดี นักศึกษา รำคาญหมวกจัง ทำยังไงที่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ดี เห็นอะไรไหม แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาต มัดผมแป๊บหนึ่งหัวฟูมาก เราทำอะไรกับพื้นที่ที่สำคัญตรงนี้ได้บ้างนะครับให้ดูตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้แป๊บ ออกข้อสอบดีไหมเนี่ย ออกเป็นข้อสอบดีไหมเนี่ย ทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้ได้บ้าง ขยะบริเวณนี้ไม่ได้เกิดจาก การท่องเที่ยวนะครับมันก็เป็นการท่องเที่ยวประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าช่วงเย็นบริเวณนี้เนี่ยทางท่าเรืออเนกประสงค์ดอนสัก เขาปล่อยให้เป็น จุดปิกนิกที่สำคัญของ คนแถวนี้นะครับจะมีรถมาจอดตั้งแต่ท่าเรือตรงนี้ครับยาวไปจนถึงฝั่งนู้นเลยรถกระบะนะครับส่วนมากรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นนะครับมากินเหล้ากินเบียร์กันหรือมาปิกนิกนะครับ แล้วก็ทิ้งขยะไว้บริเวณนี้เยอะมากนะครับทั้งที่ถังขยะคุณเห็นไหมมีอยู่ตรงนู้น ถังขยะมีไหม ถังขยะมี ถังขยะมีแต่เป็นไง เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย ตลอดแนวชายฝั่งตรงนี้นะครับ นี่ถ้าพวกคุณทำโปรเจกต์กับผมจะให้ทำอีกหัวข้อหนึ่งเรื่องวิธีแนวทางการหาวิธีการลดขยะบริเวณ ท่าเรืออเนกประสงค์ดอนสัก ทำไมขยะที่นี้ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดวันจุดที่มันน้ำขึ้นสูงสุดในเดือนหนึ่งอาจจะเป็นช่วงเดือนมกราครับน้ำจะขึ้นสูงธันวามกรามันจะขึ้นมาถึงบริเวณโขดหินนี่เลยพอน้ำขึ้นปุ๊บมันก็ลากขยะ ถอยกลับไป ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็นั่นแหละ อย่างที่ทราบกันก็คือว่าตัวโลมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทางทะเลหายากหลายชนิด พอมันเกยตื้นอะไรเนี้ยก็พบว่ามีขยะพลาสติกพวกนี้ นะครับติดอยู่ในลำไส้ค่อนข้างเยอะ ที่สำคัญพลาสติกไม่ใช่เป็นพลาสติกแบบพลาสติกอ่อนแล้วนะก็มีพลาสติกตั้งแต่ขวดน้ำพลาสติกแก้วนะครับ โฟมยังมีเลย โฟมยังมีเลย เห็นไหม โฟมยังมีเลย นะครับ ขวดแก้วเบียร์ นะครับปี 4ที่เห็นก็น่าจะเข้าใจว่า กดทักทายให้ครบทุกคนเดี๋ยวน้อยใจกัน ขวดแก้วเบียร์ นะครับ แล้วก็ ผ้าเสื้อผ้าซึ่งในอนาคตขยะพวกที่เป็นพลาสติกพวกนี้ จะกลายเป็นอะไรครับ จะกลายเป็นไมโครพลาสติก ใช่ไหม แล้วอย่างมีเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะเป็นผ้าที่ ลอยมาตามน้ำทะเลแล้วก็เกยตื้นขึ้นมานะครับ หรือเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะครับ มีหมดทุกแนวตลอดแนวชายฝั่งนี้มีขยะเต็มหมดเลย นะครับ อันนั้นก็เป็นภูเขาที่ผมเรียกว่า และคือถ้าขยะพวกนี้เนี่ยในวันหนึ่งที่มันสะสมจนเยอะขึ้นแล้วพอน้ำมันขึ้นมา จนถึงแนวโขดหินแล้วมันพัดลงไปหรือกระแสลมกระแสลมกระแสน้ำ กระแสลมกระแสน้ำเนี่ยครับพัด ขยะพวกนี้ลงไป ก็มีความเป็นไปได้ว่าโลมาพวกนี้อาจจะงับ ขยะ ที่เป็นพลาสติกเข้าไปติดอุดตันในลำไส้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทำไมตรงนี้ถึงเป็นที่ที่เก็บข้อมูลที่สำคัญของผมกับ พี่นิวที่มาจากอังกฤษนะครับเพราะว่า เขาเอาอุปกรณ์อันหนึ่งที่เรียกว่า C-Pod หรือ F-Pod นะครับที่เป็นอุปกรณ์บันทึกเสียงโลมามูลค่านายถ้าอยากทราบรายละเอียดเรื่องอุปกรณ์ C-Pod หรือ F-Pod เบื้องต้นคร่าวๆนะครับพี่ปี 4กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในแก๊งของพี่นายนะครับจะพอทราบว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีไว้ทำอะไรบ้างนะครับ เหนื่อย หอบแหก เดินไปคุยไปสอนไป ซึ่งอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยจะใช้บันทึกเสียงโลมาลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงในการค้นหาอาหาร เสียงในการ สนทนาเสียงที่ใช้สำหรับในการเดินทาง นะครับ แล้วก็ โอ้โลมาอยู่นู่น นะครับเสียงที่ใช้ในการออกล่าหาเหยื่อเป็นต้นนะครับ นี่บริเวณที่เป็นร่องน้ำตุยๆเนี่ยมีโลมาอยู่ นี่ เห็นยัง เก่งมากครับธนรินทร์ขอบคุณที่ตอบนะครับ แล้วจากนั้น เสียงที่ว่านี้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ไออุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยใช้ทำการตรวจสอบและ detect เสียงเฉยๆนะครับ แล้วก็ เพื่อดูว่าโลมาเข้ามาเมื่อไรเก็บข้อมูล 24 ชั่วโมง มีความอายุใช้งานได้ประมาณ 24 วัน เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ 24 วัน 3 เดือน พูดผิดอ่ะผมตั้งกล้องดีๆดีกว่า เพราะว่ามือมันสั่นมากเลย อ่ะ แล้วก็3 เดือนนะครับ3 เดือน อุปกรณ์นั้นเนี่ย เราก็จะไปดาวน์โหลดข้อมูลที่อยู่ในอุปกรณ์เพื่อมา detect ดูว่าโลมามันเข้ามาตอนไหนบ้างใช้เสียงประเภทไหน ซึ่งเสียงในแต่ละประเภทก็สามารถบ่งบอกถึงพฤติกรรมได้ หลายๆลักษณะนะครับว่าตอนนี้มันกำลังล่าเหยื่อกำลังเดินทางหรือกำลังใช้สื่อสารหรือสื่อสารกันอยู่นะครับ และสามารถจำแนกประเภทได้ด้วยว่าโลมาที่เข้ามาใกล้อุปกรณ์บันทึกข้อมูล นั้นเนี่ย เป็นโลมาชนิดไหนซึ่งตอนนี้อุปกรณ์เนี่ยแค่ยังจำแนกได้อยู่ได้แค่2ประเภทก็คือโลมา สีชมพูหรือโลมาหลังโหนกหรือ Indo-Pacific Humpback Dolphin นะครับกับโลมาอิราวดีซึ่งตอนนี้อุปกรณ์เครื่องนี้เนี่ยมันยัง เกิดความสับสนอยู่ไม่สามารถแยกได้ระหว่าง โลมา อิราวดีกับโลมาหัวบาตรหลังเรียบเพราะว่า วิธีการปล่อยเสียงรูปร่างหน้าตาอะไรมันค่อนข้างเหมือนกันมากแล้วก็ตอนนี้กำลังทำการเปรียบเทียบกัน Data กันอยู่ว่าเราจะสามารถตรวจสอบได้ยังไงว่าโลมา2ชนิดนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันอันนี้ยังเป็นเทคนิคซึ่งเดี๋ยวพี่นิวที่นั่งอยู่ในรถตรงนู้นนะครับเขาก็จะทำการไปวิเคราะห์พี่นิวที่นั่งอยู่ในรถตรงนี้นะครับ จะทำการวิเคราะห์ อ้าวเห็นหน้ากูเฉย <laughs> ขออภัย นะครับจะทำการวิเคราะห์ว่า เสียงที่ออกมาจากโลมาทั้งสองชนิดนั้นเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ เพื่อให้เห็น background ดีๆสอนไป background ดีๆกูยอมทนร้อน ไม่ได้ใส่หมวกนิดนึงใส่หมวกนิดนึงร้อน ไหนวะ ผมหาที่ตั้งกล้องดีๆดีกว่า ดีแล้ว ขอยืมเรือจากทช.มาเป็นที่ตั้งอุปกรณ์ ที่ตั้งมือถือในการไลฟ์สอน แล้วทีนี้ ในช่วงบ่าย สูงไปว่ะ ในช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งของพี่นิวที่ดำเนินการนะครับ ก็คือ โอ้ย วางยากแท้ว่ะ ช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมหนึ่งก็คือ การเล่นกับแมว ไม่ใช่ <laughs> การเล่นกับแมวช่วงบ่ายอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ ดูศึกษาผลกระทบที่เกิดจากเรือ นำ นักท่องเที่ยว นะครับ มาท่องเที่ยว ดูโลมา บริเวณ นี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอการสำรวจตรงนั้นเนี่ยมันทำได้2ประเภทก็คือ บันทึกจากการเห็นได้ด้วยตาเลยนะครับแล้วก็2ทำแบบสอบถามซึ่งพี่นิวเนี่ยเช่นกันพี่นิวที่นั่งอยู่ในรถตรงนู้นนะครับ จะทำการ เอาแบบสอบถามไปเช็คกับชาวประมง โดยผมไม่ให้ดูนะเพราะบางทีข้อมูลบางอย่างมันก็เป็นความลับอยู่เนาะมันยังไม่ได้ตีพิมพ์แล้วก็ยังไม่ได้วิเคราะห์ผลออกมาแต่ก็เป็นการเปรียบเทียบกันว่า อุปกรณ์ที่เราวางไว้ในทะเลนะครับกับ ประสบการณ์ของชาวประมงที่นำนักท่องเที่ยว มาดูโลมาบริเวณนี้เนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าแล้วค่อยเอาข้อมูลจากแบบสอบถามชุดนั้นที่ได้มาเนี่ย มาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันตรงไหมแล้วก็เอฟเฟกต์หรือผลกระทบที่เกิดจากการท่องเที่ยวดูโลมาโดยทางเรือเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ แต่ อันแรกเลยที่ ผมรู้สึกนะจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าทุกคนก็ไปพินิจพิเคราะห์กันขึ้นมาเองหรือตอบทางไลฟ์สดนี้ก็ได้ว่า คุณคิดว่า สิ่งที่ผมทำโดยการพายเรือ paddle boarding ที่อยู่บนเรือที่อยู่บนหลังคาอันนั้นเนี่ย นะครับ ไปบริเวณที่โลมาอยู่บริเวณนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงแถวนี้นะครับ ส่งผลกระทบ ต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของโลมาหรือไม่ นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผม สอบถามกับพี่ๆชาวประมงบริเวณนี้แล้วเขาบอกว่า โลมาที่นี่เนี่ยมันคุ้นกับคนมากคุ้นกับเรือประมงมากต่อให้ มีเรือเข้ามาหลายๆลำมันก็ยังมาอยู่ที่นี่มาหากินที่นี่มันไม่กลัวคนนะครับมันมีความคุ้นเคยกับมนุษย์มาก แต่อย่างไรก็ตามเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าผลกระทบมันจะมีมากหรือน้อยอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องทำการศึกษากันต่อไปผมเอง จะยินดี เอาตัวเองเป็นอะไรอะ เป็นตัวอย่างที่แย่ ในการ เอาตัวเองนะครับพาย paddle boarding ตัวนั้น paddle board อันนั้นเนี่ย ไปบริเวณที่มีโลมาว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ดูผลกระทบว่าโลมาเนี่ยจะกลัวหรือจะหนี มนุษย์ ที่พายด้วย paddle board ตัวนั้นไปหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะมีผลกระทบแต่ถ้าเปรียบเทียบกันในต่างประเทศกิจกรรมลักษณะนี้มีแล้วนะครับแต่ผมว่ามันก็อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ที่มีความชำนาญนะครับไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้นะโลมายังอยู่เลยยังอยู่ตรงนั้นนะครับ โลมาที่เห็นเป็นโลมาหลังโหนกนะครับ คำถามง่ายๆเป็นการควิสสำหรับคนที่เข้ามาเรียนตอนนี้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับ ขอเก็บคะแนนเบาๆสักคะแนนหนึ่งแล้วกันไม่หารว่า คุณคิดว่าการไลฟ์สดเพื่อประชาสัมพันธ์ แหล่งท่องเที่ยว ชมโลมาจากบนบก จะมีความสำเร็จได้หรือไม่เพราะอะไร นะครับ แรกมันอาจคุณอาจไม่คุ้นชินแต่พอนานๆมันจะคุ้นธนรินทร์คิดได้นะครับเพราะมันฉลาดเนาะ โอเค ตามคำถามนะครับควิส ของการไลฟ์วันนี้นะครับ การไลฟ์สดจะช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวดูโลมาจากบนฝั่ง ได้หรือไม่เพราะอะไรนะครับ ให้1คะแนนไม่หาร ในฐานะที่ไม่ได้สอนผ่านไลฟ์แบบในเวลาปกติเหมือนชาวบ้านเขานะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะเซฟวิดีโอนี้ไว้นะครับคนที่ไม่ได้เข้ามาฟังหรือเข้าไม่ดูหรือไม่ได้พร้อมหรือยังไม่ตื่นใดๆก็ตามนะครับกลับมาดูกลับมาอ่านกลับมาฟังดูได้แล้วดูคอมเมนต์จากทุกคนได้ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ไลฟ์ด้วยนะครับผมจะทิ้งไลฟ์ไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยว ร้อน และแสบตา สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงบ่ายช่วงที่พี่นิว เขา ไปเก็บแบบสอบถามจากพี่ๆชาวประมงนะครับว่า เขาได้นำเรือนำเที่ยว ไปบริเวณจุดไหน แล้ว เจอจุดไหนเจอโลมาอะไรเจอกี่ตัวนะครับแต่อาจจะให้ดูข้อมูลไม่ได้นะครับแค่ให้ดูคร่าวๆเท่านั้นเอง โอ้มีคนตอบควิสได้แล้ว ผมเคยเปิดสาธารณะแล้วมันก็ไม่ค่อย success ไงณัฐมนต์วิเศษเลิศวิเศษรัตน์ อ้าวผมไม่ได้เวียงผมไม่ได้เวียงขออภัย <laughs> เพราะผมอาจจะไม่ใช่บุคคล popular ก็ได้ ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียง ถ้าเกิดให้พี่โตโน่มา Live อาจจะทำให้ทุกคนสนใจก็ได้เนาะ ถ้าพี่โตโน่มาเนาะ ฝาก Live นี้ไปให้พี่โตโน่ด้วยนะ ใครดาวน์โหลดไว้นะ <laughs> ว่าการอยากให้ประชาสัมพันธ์การดูโลมาจากแหล่งท่องเที่ยวจากบนฝั่งนะครับ สำหรับ Live นี้ ก็ตอบท้าย quiz ไปด้วยนะครับ เป็น quiz ให้1คะแนนนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันอีกทีช่วงบ่าย ช่วงบ่าย ไม่รู้ทุกคนติดเรียนหรือเปล่านะ ติดเรียนผ่าน virtual classroom หรือเปล่า แต่ก็ ไลฟ์ทิ้งไว้แหละ ไว้ไลฟ์ทิ้งไว้ให้นะ อาจจะสั้นๆประมาณ5นาที10นาที แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน เด้อ โอเคไหม การเรียนสดจากสถานที่จริง ในสถานการณ์ที่เราต้องมีการทำ social distancing ด้วย <laughs> และผมเองก็ไม่ได้เข้าใกล้ใครเลย สังเกตรอบตัว ไม่มีใครเลยนอกจากแมว นะครับ เดี๋ยวเราไปหาพี่นิวกัน ให้พี่นิวโบกมือ bye bye นิดนึง พี่นิวครับ bye bye น้องหน่อย <laughs> ขอบคุณมากครับพี่นิว แล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะครับ นักศึกษา แค่นี้เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ